ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวสิงคานสุขุสุขคนครับผมก็ขอ สวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็สิพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดขนมเทียนครับพี่น้องเฮ็ดขนมเทียนเนาะเฮ็ดแบบโบราณโบราณโบราณครับพี่น้องเฮา ก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผมวิธีการเฮ็ด ขนมเทียนเนาะ ตอนนี้ก็กำลังตัดใบตองครับพี่น้อง ตัดใบตองเตรียมไว้ก่อนเนาะ นี่ก็ใบเตยครับพี่น้องใบเตยเนาะ เตรียมพร้อมครับพี่น้อง ตัดใบตองเตรียมใบเตยไว้ครับพี่น้อง เอากับมาเจียวกะทิมะพร้าวครับพี่น้อง ใส่มะพร้าวเนาะเฮ็ดไส้หวานครับพี่น้อง เป็นไส้หวานเนาะนี่กำลังมาเจียวเพื่อให้ มะพร้าวมันสุกครับพี่น้องให้มะพร้าวมันสุกเนาะ ใส่น้ำตาลเข้าไปเฮาจะเอาหวานส่ำใดก็แล้วแต่เฮาครับพี่น้อง เฮาก็เจียวมันสุกครับเฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผม วิธีการเฮ็ด ขนม ไส้เทียนครับพี่น้อง นี่ก็คั้นใบเตยครับพี่น้องคั้นใบเตยเนาะเฮาต้องการน้ำใบเตย เพื่อสิเอาไปตีแป้งครับพี่น้อง เฮ็ดให้แป้งมันหอมแล้วก็ นุ่มสีสันงามครับพี่น้องครับมาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผม เป็นใบเตยครับพี่น้อง เป็นวัตถุธรรมชาติของเฮาเนาะวัตถุธรรมชาติบ้านเฮาครับพี่น้อง เอามาตีเอาน้ำมันครับพี่น้องเป็นใบเตยเนาะมันจะได้หอมครับพี่น้อง เนาะเบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผม นี่ก็สิตีแป้งครับพี่น้องนี่ เอาแป้งลงไปในหม้อเฮาครับพี่น้อง เป็นแป้งข้าวเหนียวครับพี่น้องเป็นแป้งข้าวเหนียวเนาะ เอาก็แป้งลงไป เราก็เตรียมน้ำใบเตยไว้เรียบร้อยครับพี่น้องนี่น้ำใบเตยครับที่เฮาคั่นไว้เมื่อกี้ครับพี่น้องคั่นแล้วกรองเรียบร้อยเนาะ เพื่อสิเอามาผสมกับแป้งครับพี่น้องเนาะขั้นตอนต่อไปก็คือว่า เอาก็น้ำใบเตยหยอดลงไปในแป้งครับพี่น้องก็ใส่มือเฮา คั่นไปเรื่อยครับพี่น้อง เพื่อให้น้ำใบเตย กับแป้งมันเข้ากันเนาะเพื่อสิค่อยเททีละน้อยครับพี่น้อง เทน้ำทีละน้อยทีละน้อยลงไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าเทหลายบ่ได้เดี๋ยวมันเละครับพี่น้อง ต้องคำนวณ เอาครับพี่น้อง เพิ่นก็ค่อยเทไปเรื่อยๆแล้วก็เอามือนวดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นวดแป้งไปเรื่อยๆเนาะ เป็นน้ำใบเตยเด้อพี่น้อง น้ำใบเตยแบบระบบธรรมชาตินะครับพี่น้อง มันจะได้มีกลิ่นหอมเนาะเพิ่นก็สิใส่ทีละน้อยแล้วก็บีบไปเรื่อยๆครับพี่น้อง แต่ก็ใส่เวลาแน่เนาะเวลาตีแป้งครับพี่น้องเพราะว่า เราบ่สามารถใส่น้ำหลายทีเดียวได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวมันสิเกินเนาะหรือ เละครับพี่น้อง การตีแป้งก็ตีมันนุ่มๆจักหน่อยครับพี่น้องมันพอดีเนาะนุ่มจักหน่อยพอเขาปั่นได้ครับพี่น้องคือบ่ให้อ่อนแห้ง หรือบ่ให้แข็งแห้งนะให้มันนุ่มๆจักหน่อย เพิ่นก็สิค่อยบีบไปเรื่อยๆครับพี่น้องนี่ นี่เริ่มสิได้ที่แล้วครับพี่น้องเริ่มสิได้ที่แล้วล่ะนี่เอา ก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผมนี่ ได้ที่แล้วครับพี่น้อง ได้ที่แล้ว ตีแป้งออกมาก็เป็นกินลักษณะนี้ครับพี่น้องก็สิออกสีเขียวจักหน่อยเนาะเพราะว่าเราเอาน้ำใบเตยผสมแป้งครับพี่น้อง มันจะออกมาเขียวนิดนึง ขั้นตอนต่อไปคือเราเตรียมใบตองไว้ครับพี่น้องใบตองก็ใส่ น้ำมันพืชเนาะเราก็เอาเราเอาน้ำมันใส่อีกใบหนึ่ง เอาน้ำมันใส่อีกใบหนึ่งแล้วเราก็เอาอีกใบหนึ่งมางุ้มแต่ก็ถูกันก็วางเตรียมพร้อมไว้ครับมีพี่น้องก็ถูกันแล้ว ถูกันแล้วเราก็สิวางไว้เนาะวางไว้เป็นตับไผตับมันครับพี่น้อง อืมเราก็สิใส่น้ำมันพืชครับพี่น้อง เหตุผลที่ใส่น้ำมันพืชคือว่าบ่ให้ ขนมมันติดใบตองเนาะครับพี่น้องมันจะได้ แกะง่ายยามเรากินครับมันสิบ่ติดใบตอง เหตุผลที่ใส่น้ำมันพืชครับพี่น้องเนี่ยมันก็ถูๆใส่ส่ำใดส่ำหนึ่งก็ได้พี่น้องบ่ต้องใส่หลายเด้อมันสิเยิ้ม ใส่แบบ กะประมาณพอดีครับพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผม นี่วิธีการห่อครับพี่น้องเฮาก็เอาแป้งมาก็บีบๆเป็นจังซี่ครับพี่น้องบีบออกมาเป็น เป็นแบนเนาะแล้วก็เอา ใส่หวานใส่ข้างในแล้วก็บีบเข้าไปให้มัน กลมๆครับพี่น้องบีบเข้าไปมันกลมๆเนาะ เอาใส่หวานใส่แล้วเราก็บีบมันกลมๆครับพี่น้อง พอบีบเรียบร้อยเราก็สิไปวางไว้ในถาดครับพี่น้อง ถาดนี้เราก็สิทาน้ำมันพืชนิดนึง เพราะว่าเหตุผลเราบ่ทาน้ำมันพืชเราวางแป้งไว้แป้งมันก็สิไปติดถาดครับพี่น้องเราต้องเอาน้ำมันพืชมาทาไว้นิดนึงครับถาด เพื่อป้องกันบ่ให้แป้งมันติดติดน้ำมัน ติดถาดเนาะ นี่ครับเพิ่นก็สิบีบจั่งซี้แหละครับพี่น้องเออบีบ แล้วก็เอาใส่ใส่ทางในครับพี่น้องก็ห่อไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เอาเบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผม เข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวสิงคานให้เด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวสิงคานนะครับผมมื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิป วิธีการห่อขนมเทียนให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง อืม ใบตองที่เฮาทาน้ำมันไว้ครับพี่น้องก็สิห่อเป็นกระทงแล้วก็เฮาก็หยิบตัวเฮาห่อไว้เรียบร้อยวางใส่แล้วก็พับแล้วก็เป็นกินลักษณะนี้ครับพี่น้องนี่ อ่าเฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เฮาก็ปั้นๆเป็นก้อนๆวางไว้วางไว้เนี่ยเฮาก็หยิบใส่ครับพี่น้องส่วนใบตองเฮาเฮ็ดเป็นกระทงเนาะเนี่ยก็พับไปพับไปครับพี่น้องนะ มันก็เป็นกินลักษณะนี้แหล้วครับพี่น้องวิธีการเฮ็ดขนมเทียนง่ายๆครับพี่น้องเฮ็ดบ่ได้ยากเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวซึ่งข้านก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งหรือ เพื่อพี่น้องเฮาอยากเฮ็ดก็สิได้เบิ่งวิธีการเฮ็ดนำครับพี่น้องแล้วก็ ใจหูวิธีการเฮ็ดขนมเทียนเนาะ บางเทื่ออาจมือใหม่หัดทำครับพี่น้องหรือหัดเฮ็ดเนาะก็สิเบิ่งตัวอย่างครับพี่น้อง ก็เฮ็ดกินลักษณะนี้แหล้วครับพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะอย่าพาวหลายเกินไปเพราะว่า เฮ็ดขนมเทียนมื้อนี้ก็พอดีทางบ้านมันมีบุญข้าวจี่ครับพี่น้องเป็นประเพณีฮีตสิบสองคองสิบสี่ของหมู่บ้านเนาะเฮ็ดบุญข้าวจี่ครับพี่น้องเฮ็ดทุกปีฮอดฤดูนี่ก็เฮาก็ มาเฮ็ดบุญข้าวจี่ครับพี่น้องบุญข้าวจี่เฮ็ดทุกปีครับพี่น้องเนาะ ผมเองบ่าวสิงคานเลยมาเฮ็ดคลิปวิธีการเฮ็ดขนมเทียนให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ เพื่อมือใหม่หัดเฮ็ดก็สิได้เบิ่งเป็นตัวอย่างครับพี่น้อง ผมเองก็ให้เป็นเฮ็ด ให้เบิ่งแบบช้าๆครับพี่น้องเพราะว่าบางเทื่อ เฮ็ดไว้หลาย รายละเอียดบ่ถึงเนาะพี่น้องเบิ่งก็สิเสียเที่ยวซื่อๆผมเองก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งช้าๆครับพี่น้องนี่ครับวิธีการเฮ็ดขนมเทียนเนาะ ครับพี่น้องเฮาเข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวสิงคานให้เด้อครับพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวสิงคานนะครับผม มันก็สินึ่งใส่หวดบ่ธรรมดาครับพี่น้องหวดนึ่งข้าวเฮาล่ะครับพี่น้องใส่หวดนึ่งข้าวเฮาแหละ หรือซึ่งก็ได้ครับพี่น้องใส่ซึ่งก็ได้นี่ ทางบ้านเพิ่นใส่หวดเนาะเฮา เฮาบ่ได้ใส่ซึ่งเนาะเฮาก็ใส่หวดครับพี่น้องใส่หวดก็นึ่งได้คือกันครับพี่น้องคันเฮาบ่มีหวดเฮาก็เอาใส่ซึ่งก็ได้ครับพี่น้องนึ่งได้คือกัน นี่ครับพี่น้องตอนนี้ก็นึ่งแล้วเนาะนึ่งแล้วครับพี่น้องก็เป็นจังซี่ครับ ปกติเพิ่นจะเอาใบตองโปกไว้พอดีผมเอาออกเนาะ นี่สุกเรียบร้อยครับพี่น้องนี่สุกแล้วเอ่อใบตองก็จะเป็นสีเหลือง อลามครับพี่น้องนี่สุกเรียบร้อยเดี๋ยวให้มันแกะให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวมันแกะให้เบิ่งข้างในครับพี่น้อง ว่ามันเป็นกินลักษณะใดเนาะให้มันแกะให้เบิ่งครับพี่น้อง อ่าพอเฮา นวดแป้งใส่ใบเตยมันก็สิออกมาสีเขียวนิดนึงครับพี่น้องอืม เปิดออกมาหอมเลยครับ มันก็สิมีกลิ่นหอมใบเตยครับพี่น้อง มีกลิ่นหอมใบเตยเนาะพอเราเอาใบเตยผสมกับแป้งครับพี่น้องมันเลยมีกลิ่นหอมใบเตย มันก็ชวนกินครับพี่น้องเอ้า เราก็มาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเสียงคานครับผมผมเองบ่าวเสียงคานก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและเข้ามาชมบ่าวเสียงคานครับผมผมเองก็ขอสวัสดีครับผม